สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยม พิศวาสนาคเทเวศ ร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา 2,000 บาท คุณโยมจำเริญดาวลอย ร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา 2,000 บาท แล้วก็คุณโยมอัมพันธ์ตันติภากร ร่วมสร้างเรือสุพรรณหงส์มา 1,000 บาทแล้วก็บำรุงรายการธรรมะมา 1,000 บาทญาติโยม ก็โมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา เมื่อวันศุกร์ นะเดินทางไป จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ญาติโยมพอดี เส้นทางการใช้โทรศัพท์ ไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ได้ออกอากาศให้ญาติโยมได้ฟัง ก็ไปที่ อำเภอบางสะพานน้อย นะ แถวแถว หาดบ้านกรูดญาติโยม ซึ่ง เป็นวัด ทางสาย นะซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของ พระบรมธาตุเจดีย์ ภักดีประกาศ นะก็ได้ไป นมัสการ พระบรมธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ ได้ ทรงพระดำริ สร้างขึ้น จากสถานที่ ซึ่งเดิมทีนั้น เป็นศาลนะศาลของเจ้าพ่อ ชัยนรงค์ แล้วก็ชัยสงคราม เจ้าแม่ดารารัศมีแล้วก็สิริโสภา นะ ก็ได้อัญเชิญศาลนั้น มาไว้ทางด้านล่างทางด้านทางขึ้น ที่ว่าพอขึ้นไปเนี่ยก็จะพบศาล ของเจ้าพ่อ ชัยนรงค์ชัยสงคราม เจ้าแม่ดารารัศมีแล้วก็สิริโสภา นะพวกเราก็ได้แวะ นำ อาหาร ขนมอะไรต่างๆนะไป ฝาก นะที่ศาล เจ้าพ่อนะชัยนรงค์ ชัยสงครามเจ้าแม่ ดารารัศมีแล้วก็สิริโสภานะ หลังจากนั้นก็ขึ้นไป ก็จะพบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สีทองนะ หน้าตัก10 เมตร พระพุทธรูปนะพระนามว่าพระพุทธ กิจสิริชัย แล้วก็มี พระหทัยของพระพุทธเจ้าด้วยนะก็ได้ไปกราบที่นั่นก่อน หลังจากนั้นก็ขึ้นไป ที่ มหา พระบรมธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ได้นำผ้ากฐินพุทธันดรแล้วก็เรือสุพรรณหงส์ไป สักการะ ที่มหาเจดีย์ ซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นิมนต์ นะพาคณะ ญาติโยมไปด้วยนะขึ้นไปข้างชั้นที่สอง แล้วก็พาญาติโยม กล่าวคำ ไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ หลังจากนั้นก็พากันสวดมนต์ นะซึ่ง เมื่อมองออกจาก ชั้นที่สองนะ ไม่ได้ขึ้นไปชั้นที่สามเพราะว่าชั้นที่สามนั้นจะเปิดพิเศษเฉพาะวันสำคัญ ทางศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาอะไรอย่างนี้นะ ก็ได้ขึ้นไป ชั้นที่สอง มองนะโดยรอบก็จะเห็นแต่ทะเลเลยญาติโยมฝั่งทะเล น้ำ จะเป็นสีมรกตนะ ประกายพึบพับพึบพับนะงดงามมาก สถานที่ตรงนั้นเมื่อก่อนก็เป็น ที่ขึ้นนะของชาวเรือ ได้จอดเรือแล้วก็ขึ้น ซึ่งพระดำริ นะพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะก็ทำให้สถานที่แห่งนั้น เป็นสถานที่สูง ให้มีผู้คนได้ไปนมัสการกราบไหว้ ให้รู้จัก พระคุณของพระพุทธศาสนา พระคุณของพระพุทธเจ้ากัน มีผู้คน ไปนมัสการกราบไหว้เป็นจำนวนมาก นั่นคือ สิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ ดำรินะแล้วก็เป็นสถานที่ เป็นมหากุศล ของ ประชาชน ได้แวะไปกราบไหว้นมัสการ หลังจากนั้นพอลงมา ก็ได้ แวะไป ที่ศาลที่พระตำหนักของ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ก็เหมือนกับไปอัญเชิญท่านนะ ไปบอกท่าน นำเรือสุพรรณหงส์ไป ซึ่งท่านก็ได้บอกว่า ดีแล้ว ที่ จะสร้างเรือสุพรรณหงส์ก็มาแจ้ง ให้เราได้ทราบ ดูสิสถานที่หลานของเรา ได้ดำริสร้างขึ้น เป็นประโยชน์ อันสูงสุด ให้กับ ประชาชนที่ เดินทางมา หลานของเรา สร้างคุณงามความดีไว้มากมาย ตลอด ชีวิต หลานของเรา ได้สร้างคุณงามความดี นะ ดีแล้วที่ท่านทั้งหลาย จะได้ สร้าง เรือสุพรรณหงส์ ให้กับหลานของเรา ดูสิตัวเราเอง ถึงแม้ไม่ได้เป็นกษัตริย์ แต่เราก็ คิดดี สร้างดี รักษาความดี อยู่ตลอดชีวิตของเรา ถึงแม้เรา จะ สิ้น สังขารที่เป็นมนุษย์แล้ว แต่ความดี ที่เรากระทำ ก็ยัง คงอยู่ ให้ระลึกถึงได้ เรายัง ทำความดีอยู่ ยังสร้างความดีอยู่ยังรักษาความดีอยู่ ซึ่งท่านก็ให้กำลังใจ บอกว่า หลานของเรา ไม่ใช่จะไปหาใครได้ง่ายๆนะ นี่หลานของเรา เมื่อมาอยู่ด้วย หลานของเราที่ท่านอยู่ก็จะมีความสุข มีความเจริญ ตัวท่านเอง ก็จะดี ดีแบบ ธรรมะ ดีแบบมีคุณธรรม มีความสุขแบบธรรมะ ต่อไปนะ รูปพระบรมรูปของหลานของเราจะเหมือนที่สุดณสถานที่ตรงนี้ หมายถึงที่ วัดเลียบราชบำรุงแห่งนี้นะญาติโยมเพราะต่อไปก็จะต้องมี พระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่ง จะทรงประทับ ที่เรือสุพรรณหงส์ เหมือนกับพระองค์เสด็จ ทางชลมาศ ทรงพระกฐิน พุทธทรง พระกฐินในทุกๆปีที่ ทรงเสด็จดำเนินทางพระชลมาศนั่นเอง ซึ่งช่างได้เดินทางมาดูแล้ว เมื่อวันเสาร์เนี่ย มาก็บอกว่าเนี่ยจะต้องมีพระบรมรูปของ ในหลวงด้วยนะเนี่ย เอาก็ไม่ต้องใหญ่มากขนาด พระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็พระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงนั่งบัลลังก์ ช่างบอกว่าโอ้อาจารย์ ไม่ได้หรอกครับ เล็กไปครับ ต้องขนาดคนจริงๆครับจึงจะมองเห็น ฉะนั้นญาติโยมนะ เรือสุพรรณหงส์เนี่ย จะเป็นที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะประทับอยู่ เป็น ราชพาหนะ ของพระองค์แล้วก็ของบูรพกษัตริย์ที่จะไปไหว้พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตร นี่คือ สิ่งที่ นำมา แจ้งนะบอกญาติโยมนี่เรือสุพรรณหงส์เป็นอย่างนี้นะ ซึ่ง ช่างเขาก็มาดูแล้วเขาก็จะทำไอ้ตรงที่ตรงนั้นจะเป็นกาบเรือขึ้นมา ที่เหลืออยู่นะเป็นกาบเรือแล้วก็ ทำทรงเรือขึ้นไป แล้วก็ จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขนาดเท่าองค์จริงเลยญาติโยม ประทับอยู่ นะพร้อมกับมี ที่ประทับ อยู่ข้างบนนั่นแหละนะให้ ทุกคนได้ระลึกถึงเรียกว่าเป็นมรดก ของ พระพุทธศาสนาแล้วก็ของ ประเทศไทยนะเป็นมรดก นะเรียกว่า มรดกคุณงามความดี ที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงกระทำไว้ ซึ่ง ทุกอย่าง เมื่อถึงเวลา นะช่างก็คงจะมาทำให้ ฉะนั้น อาตมาเองวันนี้ที่จริงก็ว่าจะเอา มหาหังสชาดกให้ญาติโยมได้ฟังต่อนะ แต่ ก็ได้กล่าวถึง การ ที่เดินทางไป นมัสการสักการบูชาพระบรมธาตุ ภักดีประกาศ ที่ประจวบนะจังหวัดประจวบ ซึ่งเดินทางไประยะทางไกลญาติประมาณ ไปก็500กิโลกลับก็500กิโลก็ประมาณ เกือบจะ1,000 กิโล จึงแวะ ที่ อุทยานราชภักดีไม่ได้นะเพราะว่าเวลามันไม่ทัน ก็เลยได้แค่สถานที่เดียวนะชื่อเดียวกันนะ เกือบเหมือนกันเลยนะพระบรมธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ นะอยู่ คือจะเรียกว่าเป็นวัดทางสาย แต่เราไม่ได้เข้าวัดนะก็จะไปที่ พระบรมธาตุเจดีย์ภักดีประกาศเลยฉะนั้น โยมนะมีโอกาส ไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็สามารถที่จะไปนมัสการ สักการะ พระบรมธาตุเจดีย์ภักดีประกาศที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรง พระดำรินะก็สร้างขึ้นได้ นะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ สูงนะแล้วก็มองเห็นนะฝั่ง นะเห็นทะเลญาติโยมไม่เห็นฝั่งหรอกนะเห็นแต่ทะเลมองข้างๆนะ มองรอบนะเรียกว่า36นะ360องศาเลยละนะมองไป ซึ่งเห็น ศิลปะนะพระพุทธรูปนะที่บนนั้นก็งดงามมากนะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปพิเศษทั้งนั้นเลย และมีศิลปะกระจก นะกระจก งดงามนะงดงาม มีโอกาสก็ ไปนมัสการสักการะบูชากันได้นะญาติโยม นะอาตมาเองก็เลย มีข่าวดีๆ เรื่องดีๆก็เลยมาเล่าให้โยมได้ฟังว่าโอ้เนี่ยต่อไปก็ต้องมีพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประทับนั่งบัลลังก์ ขนาดองค์จริงนะเนี่ยญาติโยม ขนาดองค์จริงนะประดิษฐานที่เรือสุพรรณหงส์ ซึ่งเมื่อพระองค์มาประทับอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ด้วยบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะก็จะทำให้สถานที่ เป็นมรดก แห่ง คุณงามความดีที่ได้กระทำไว้นั่นเอง วันนี้ก็เลย ไม่ได้กล่าวนะก็คิดว่ากล่าว เรื่อง เรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะ แล้วก็พระบาทเรื่องพระบรมรูปนะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยนี่ก็ ชื่อว่า เป็นการกล่าว เรื่องราวที่ งดงาม เรื่องราวที่ดีงามและ เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันญาติโยมนะสำหรับวันนี้ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดขึ้นไหว้ พระพุทธเจ้า28พระองค์ซึ่งเป็นบันไดใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างเรือสุพรรณหงส์ญาติโยม พร้อมทั้งพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะซึ่ง ทรงนั่งบัลลังก์อยู่ที่เรือสุพรรณหงส์นั่นแหละ นะญาติโยม ซึ่งสร้างถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นราชพาหนะให้กับบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์และก็ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม นะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรญาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรญาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพ สาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวัน พุธนะญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ วัดเลียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามีหังนมะพะทะ อัตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้ทำบุญกับรายการธรรมะทุกท่านทุกคนนะขอให้ มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนแล้วก็ผู้ร่วมทำบุญกับรายการธรรมะทุกท่านทุกคนนะขอให้ มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร